ครับ สวัสดีครับพบกับครูเป่าอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสอนเล่นเป็นเพลงนะครับ ก็มีเพลงวาฬเกยตื้นนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงยอดฮิตอยู่แล้วเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ คลิปก็จะแบ่งเป็นสอง part นะครับ part แรกเนี่ยจะสอนให้เล่นก่อนว่าเราควรฝึกอะไรบ้างนะครับ ส่วน part ที่สองเนี่ยก็จะไปเล่นกับเพลงนะครับ ทีนี้เพลงนี้เนี่ยในเริ่มต้นน่ะ ถ้าเราไปเล่นกับ YouTube เลยนะครับ มันจะมี จุดหนึ่งที่ต้องระวังนะครับ คือการตั้งสาย คลิปนี้เนี่ยจะตั้งสายไม่เหมือนกับ standard นะครับก็จะมีการ drop สายทั้งหมดเนี่ยลงครึ่งเสียงนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยผมตั้ง standard นะครับอ่าก็จะเสียงประมาณหนึ่ง อีกตัวนึงเนี่ยผมจะตั้งไว้ อ่าอันนี้จะ drop ครึ่งเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับ ในเรื่องของการสอนการตั้งสายว่าไอการลดลงครึ่งเสียงเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับ คลิปนั้นก็จะอธิบายไว้ละเอียดแล้วนะครับซึ่ง อธิบายง่ายๆก็ได้สั้นๆนะครับ ก็คือว่าสายที่เป็น standard นะครับ ถ้าเราจำชื่อของสายได้อ่าแล้วเราก็ลดทุกอันนะครับ ลงครึ่งเสียงนะครับ แต่ให้ดีกลับไปดูลิงก์ดีกว่านะครับ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจเนี่ยคอมเมนต์ถามมาไว้ได้นะครับ ทีนี้ เพลงวาฬเกยตื้นนะครับ เพลงนี้สำหรับมือใหม่เนี่ยผมว่าได้อยู่นะ แล้วก็คอร์ดเนี่ยไม่ซับซ้อนมากนะครับ จะแบ่งคอร์ดเป็นสองชุดใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของที่เป็นท่อน verse นะครับ ท่อน verse กับ intro เนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีของท่อน hook ที่คอร์ดไม่เหมือนใครนะครับ ทีนี้มาดู main หลักๆก่อน มาดู intro ก่อนก็ได้นะครับ intro เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ถ้าผมยังไม่ได้ตั้ง อันนี้ยังเป็นสาย standard นะครับ ถ้าเล่นด้วยกันเนี่ยมันก็คืออาจจะเล่นได้ อ่านะครับ ตอนฝึกเนี่ยก็อาจจะฝึกจากสาย standard ก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะไปเล่นกับ YouTube เมื่อไหร่เนี่ยจะต้อง drop สายนะครับ โอเค มาดูในในส่วนเริ่มต้นนะครับ เพลงนี้เนี่ยความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเนาะ อ่าถ้าเราจะฝึกกับ metronome ก็เปิดที่หนึ่งร้อยนะครับ หรือจะช้ากว่านั้นก่อนก็ได้ นะครับ ทีนี้ pattern ในการดีดเนี่ย ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนทั้งสาม pattern เลยนะครับ ที่เป็น pattern ที่แบบยอดนิยมแล้วกันนะครับ ทีนี้ pattern เริ่มแรกนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มมือใหม่เนี่ยก็ประมาณนี้ อ่านะครับ ก็จะเป็นลงลงขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับ ก็เป็น pattern นี้เนาะเดี๋ยวอีกสอง pattern ก็คือเราดีดไอ้ pattern อันนี้ให้ได้ก่อนนะ เดี๋ยวอีกสอง pattern เดี๋ยวจะสอนในช่วงท้ายนะครับ โอเคสำหรับคนที่ดีดมาได้อยู่แล้วนะ เพลงนี้อยากจะเล่นลูกเล่นมากขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาลองดูนะครับ intro ก็จะมีคอร์ดประมาณนี้ F E minor D minor E minor F E minor D minor G อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เราก็ไปเปลี่ยนคอร์ดพวกนี้นะครับให้คล่องนะครับ โอเค ในประมาณหนึ่งร้อยนะครับเนี่ยลองมาเล่นดูนะครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ อ่านี่ครับก็เล่น pattern ประมาณ แล้วก็เข้าท่อน verse นะครับเหมือนเดิมนะครับ แทบจะเหมือน intro เลยนะครับ ใช้คอร์ดชุดนี้ ก็จะใช้คอร์ดชุดนี้นะครับอยู่ประมาณสามรอบนะครับ กลับไปวนเหมือน intro นะครับ อ่า จะเห็นว่าคอร์ดวนๆเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไป G อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ hook แล้วนะครับ hook ก็จะเป็นคอร์ดอีกเซตหนึ่ง ครึ่งห้องนะครับ ประมาณนี้นะครับท่อน verse นะครับ verse ก็จะมีคอร์ดเซตหนึ่งประมาณนี้ส่วนในท่อนฮุกนะครับก็จะมีคอร์ดเนี่ยครับที่เป็นทีเป็นครึ่งห้องเป็นอะไรพวกนี้นะครับ อ่าที่เราก็ มาแบ่งดูดีๆนะครับถ้าเจอครึ่งห้องแล้วก็ดีดลงอย่างเดียวก่อนก็ได้นะครับ นะครับทีนี้เป็น pattern ที่ advance ขึ้นมาหน่อยนะครับหรือว่าเริ่มเริ่มจะไม่ใช่เบื้องต้นละเล่นมาได้ละอ่าเริ่มเบื่อละดีแบบนี้นะครับก็จะมี pattern อีกอันนึงนะครับที่นิยมใช้นะครับก็จะเป็น pattern ที่ค่อนข้าง advance นิดนึงเนาะก็ลองดีดดูก็ได้นะครับก็ pattern ของมันก็จะเป็นลงอ่าลงขึ้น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 ลงนะครับ อ่าแต่อันนี้ pattern นี้บอกได้เลยนะลองยากนิดนึงถ้าดีด pattern นี้เนี่ยมันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับเพราะด้วยความที่มันมีเป็นจังหวะยกนะครับ แต่ว่าลองดูได้นะแล้วถ้าเกิดมันเร็วที่หนึ่งร้อยเนี่ยก็จะซับซ้อนขึ้นอีกนะครับ ฝึกแต่ pattern ก่อนก็ได้นะครับลองจับคอร์ด F ก็ได้นะครับอ่า one two three ลง ลงขึ้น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 ลงลงขึ้นลงขึ้นลง อ่าแต่มันเหมือนจะมีหยุดใช่ไหมครับลงขึ้นลงขึ้นลง อ่านี้นะครับก็จะใช้ในเพลง Advanced มากขึ้นนะครับสมมุติถ้าดีดแล้วก็ใช้เป็นแบบว่าเราจับคอร์ด ทาบด้านในอีกเนี่ยก็จะ Advanced ขึ้นไปนะ อ่านี่ก็เป็น pattern อันนึงนะครับที่ไปใช้ในเพลงนี้ได้เหมือนกันแต่เนี้ยเริ่มจาก อันแรกก่อนนะเอาแบบง่ายๆก่อนหรืออีกแบบหนึ่งที่เพิ่งปล่อยคลิปไปนะครับก็จะเป็นแบบดีดตบก็เหมือนกันนะครับ อ่าก็สามารถใช้ได้ อ่าเบสดีตบดีดเบสดีตบดีดอ่านะครับแต่นี้ก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไปฝึกอันแรกก่อนลองไปดูใน อี พี ที่เป็นสอนเกี่ยวกับการใช้ pattern ในการดีดตบได้นะครับเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันหน้านะครับเดี๋ยวลองเล่นกับเพลงนะครับแล้วก็อย่าลืมจูนสายเอาไว้นะครับลดไว้ครึ่งเสียงแล้วเดี๋ยวยังไงไปดูใน part ที่สองด้วยนะครับแล้วยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับโอเคครับผม